สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Crazy วันนี้เราจะพาไปดูรถยนต์ที่กำลังเป็นกระแสและสร้างความตื่นเต้นให้กับตลาดรถยนต์เมืองไทยกัน นั่นก็คือ Isuzu MPV รถครอบครัวรุ่นใหม่ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเทคโนโลยีขั้นสูงของจีนผสานเข้ากับความทนทานแบบญี่ปุ่น หากพูดถึงชื่อแบรนด์ Isuzu หลายคนคงนึกถึงรถกระบะที่แข็งแกร่งและทนทาน แต่วันนี้ Isuzu กำลังจะพลิกภาพลักษณ์ด้วยการเปิดตัว MPV รุ่นใหม่ที่ไม่ได้เน้นแค่ความทน แต่ยังรวมถึงความหรูหราความสะดวกสบายและนวัตกรรมที่ทันสมัยเพื่อให้ตอบโจทย์ครอบครัวยุคใหม่โดยเฉพาะ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกต้องบอกว่า Isuzu MPV มีความทันสมัยในทุกมุมมองเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวผสมกับความเรียบหรูทำให้ดูพรีเมียมไม่แพ้คู่แข่งในระดับเดียวกัน กระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ให้มีความโดดเด่น พร้อมไฟหน้าแบบเลดที่มี Daytime Running Light เสริมความปลอดภัยและความสวยงามในเวลาเดียวกัน ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วเติมความสปอร์ตให้รถดูมีพลังมากยิ่งขึ้น มาดูภายในห้องโดยสารกันบ้าง Isuzu MPV ถูกออกแบบให้รองรับผู้โดยสารได้ เจ็ด ที่นั่งโดยจัดวางเบาะแบบ สอง สอง สาม ซึ่งทำให้แถวกลางเป็นเบาะกัปตันที่มีที่พักแขน เพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทางไกล วัสดุภายในใช้หนังสังเคราะห์คุณภาพสูง มีทั้งความนุ่มและทนทานพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมจอแสดงผลดิจิทัลขนาด สิบ นิ้วที่เชื่อมต่อกับระบบอินโฟเทนเมนต์อย่างสมบูรณ์แบบ ในด้านเทคโนโลยี Isuzu MPV ไม่ได้น้อยหน้าใครเพราะมาพร้อมระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะหลายอย่าง เช่นระบบเตือนก่อนการชนระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การขับขี่ในเมืองหรือการจอดเป็นเรื่องง่ายขึ้นมาก นอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศแบบแยกโซน และช่องชาร์จ ยู เอส บี ครบทุกแถวผู้โดยสารเพื่อรองรับไลฟ์สไตล์ยุคดิจิทัลได้อย่างเต็มที่ ในแง่ขององค์การใช้งานจริง Isuzu MPV เป็นรถที่ออกแบบมาเพื่อครอบครัวโดยแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่ ที่สามารถปรับเบาะเพื่อเพิ่มพื้นที่ได้อย่างยืดหยุ่น หรือแม้กระทั่งช่องเก็บของเล็กๆ น้อยๆ ที่มีอยู่แทบทุกมุมของรถช่วยให้ผู้โดยสารสามารถจัดระเบียบสิ่งของได้ดี และเหมาะกับการเดินทางทั้งระยะใกล้และไกล สมรรถนะก็ถือเป็นอีกจุดเด่นหนึ่งของรุ่นนี้ โดยใช้เครื่องยนต์ดีเซลขนาด หนึ่งจุดเก้า ลิตรที่ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดซึ่งให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันเป็นเยี่ยม ระบบช่วงล่างถูกปรับจูนให้เหมาะกับสภาพถนนในประเทศไทย ทำให้ขับขี่ได้มั่นคงและให้ความรู้สึกนุ่มนวลแม้ในถนนที่ไม่เรียบ จากการทดลองขับในระยะทางกว่า สามร้อย กิโลเมตรทั้งบนทางด่วนและถนนสายรองพบว่า Isuzu MPV ตอบสนองได้ดีทั้งในช่วงออกตัวและช่วงเร่งแซง แรงบิดมีให้ใช้เพียงพอแม้บรรทุกผู้โดยสารเต็มคัน เสียงรบกวนจากภายนอกถือว่าถูกเก็บได้ดี ห้องโดยสารเงียบแม้ใช้ความเร็วสูง ในแง่ของราคาคาดว่า Isuzu MPV จะเปิดตัวในไทยด้วยราคาที่แข่งขันได้กับคู่แข่งโดยตรง เช่น Mitsubishi Xpander หรือ Toyota Veloz ซึ่งน่าจะอยู่ในช่วงราคาเริ่มต้นประมาณ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่อาจเกิน หนึ่ง ล้านนิดๆแต่แลกกับออปชันและเทคโนโลยีที่จัดเต็ม สุดท้ายนี้สำหรับใครที่กำลังมองหารถครอบครัวที่รวมความคุ้มค่า เทคโนโลยีทันสมัยและสมรรถนะที่ไว้ใจได้ Isuzu MPV อาจเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากในปีนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมหากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Crazy ของเราไว้ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ หากต้องการปรับสไตล์หรือเพิ่มเติมกราฟิก ซับในคลิป บอกได้เลยนะครับ